ไหนดูซิมันเปิดยังไง ขี้มูกจะย้อย
สวย
สวย บอกที่สวย อัดคิวขี้หมา ขี้หมา ไหนขอแม่
เกลือ
ขอ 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 ให้ ให้ มาให้ ปิด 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 ปิดดิ ปิดตรงไหน ปิด ปิดตรงไหน เมื่อกี้เปิดตรงไหน ปิดตรงไหน เออ ปิดดิ
จ้า
ยา เรียกยายดิ ยายอยู่ไหนอะยาย พ่อ พ่ออยู่ไหน
พ่อ
พ่อ พ่อ เล่นเบาๆสิลูก จ๊ะเอ๋ นี่ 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 หมวกหนูอยู่ไหน มานี่ มานี่ หมวกหนู มา หมวกหนูอยู่ไหน มานี่เร็ว หมวก มาหาหมวก นี่ หมวกนี่ นี่ หมวก ใส่หมวกให้แม่ดูหน่อยเร็ว เร็ว หันหน้ามา คนอะไรบ้าง เอา
เจ็บปะ
เจ็บปะ ใส่หมวกให้แม่ดูก่อน โอ้ย อย่าลูก แม่ แขน คล้องแขน ใส่แขน ใส่แขน ใส่หัวไม่ได้ ใส่แขน เออ ใส่แขน ไหนดูสิ โอ้โห เท่จังเลยอะ